สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ไก่หอดมือเขามาแล้วนะคะคุณผู้ชมมื้อนี้แม่หมูจะพาเดินทางมาหาปู่โนนสวรรค์นะคะ จะพามาติดตามรับชมแนวทางโค้งสุดท้ายงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ปู่ก็ให้ตองวันแล้วนะคะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมา แปดห้าห้าแปด นะคะ เข่าเลขถูกนะคะคุณผู้ชมมื้อนี้มารับชมกันต่อเนาะค่ะว่าปู่จะเน้นจะย้ำให้ตัวใด ปู่จะจุดธูปได้ตัวใดเนาะค่ะ เพื่อได้โชคได้มาน้ำกัน งวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เข้าไปรับชมฟังน้ำกันค่ะ
ครับนมัสการครับปู
การนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่าเจริญพร
อ่ะท่านผู้ชมนับงวดที่ผ่านมาได้อพี่น้องเด้อนี่เลขถูกปู แปดห้าตรงๆนะครับเลขถูก โค้งสุดท้ายมาหาปู นะครับ
ขึ้นแต้มหนึ่ง
อ่ะ
อะไรก็ค่ะปู่
ขึ้นแต้มหนึ่ง
โอ้ค่ะ
อืม อ่ะเดี๋ยวจะเบิ่งได้อพี่น้องเด้อแล้วก็ชุดที่งวดที่ผ่านมานะครับชุดของปูกับแมนได้อพี่น้องเด้อหลักสิบหลักหน่วย เห็นไหมครับศูนย์แปดเก้ามาแปดนับเลขติดศูนย์หนึ่งหา เห็นไหมครับจับก็มาแปดหาได้พี่น้องเด้อเห็นไหมครับถ้าจับก็มาแปดห้า แต่ชุดที่ปูจับให้บ่เข่าท่านผู้ชม นะครับเออ เน้นเก้าเจ็ดออกแปดออกอ่า เจ็ดสอง มาแต่เหล็กวิ่งท่านผู้ชมสองเจ็ด สองเจ็ดกับแปดห้าเหล็กวิ่งปูมาอยู่ อย่าลืมพี่น้องครับสูตรหลักสิบหน่วยปูนี่สามตัวนี่มาทุกงวดท่านผู้ชมยังไม่หลุดนับมาได้สิบหน่วยงวดที่ผ่านมาแปดมาหลักสิบ นะครับมาทุกงวดได้พี่น้องเด้อนะครับปูให้ต้องงวดแล้ว นะครับเอานับชุดที่ปูให้ต้องงวดเลขดับปูกระดับอยู่พี่น้องงวดที่ผ่านมาดับอยู่ ดับงวดที่ผ่านมาเลขดับปูดับอยู่ปูให้ต้องงวด ย้ำให้ เอฟ ซี อีกรอบ ท่านผู้ชม นะครับ ของปูในหนึ่งที่เขียนไว้มีบ่ปู
อันไหน
ชุดที่ปูเขียนไว้
เลขดับบ่
ครับ สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาได้สิบหน่วยศูนย์แปดเก้าตัวตัวเก้าบ่ปู
เข้าแล้วนะ
มาสู่งวดได้พี่น้องเด้อนับหลักสิบหลักหน่วยชุดสามตัวนี้มาได้สิบหน่วยมาได้มาทุกงวด เลขติดศูนย์หนึ่งห้าเก้านะครับถ้าวิ่งปูให้วิ่งเก้ากับห้านะครับผม จับคู่เก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ แปดห้าแปดหนึ่งแปดเก้า นะครับตัวกันเก้าเก้ากับศูนย์ศูนย์พี่น้อง สามตัวห้าหนึ่งเก้ากับศูนย์เก้าห้าเน้นศูนย์เก้าห้าเลยบอกปู
แม่น
อ่ะนี่ท่านผู้ชม นี่ จุดที่ปูให้ตรงวดสองตัวเน้นเก้าห้ากับเก้าหนึ่ง
แม่น
อืม นะครับเลขดับปูกะดับอยู่พี่น้องดับอยู่ทุกงวดนะครับผมเลขดับปูดับตามสูตรอ่าแต่ว่าผู้ใดมักก็ติดไว้ปูว่าติดกันไว้ถ้ามักนะครับกระดับอยู่ยังท่านได้ยังท่านได้หลุดตั้งแต่ต้นปี เลขทูปได้ตัวใดละปู
ตัวตัวนี้มันมันมาตัวนี้ตอนตอนแรก
ครับ หาศูนย์เก้านี่บ่
แม่น
ครับ
ตัวตัวไทยจะว่ามันศูนย์หรือเก้า
ปูจุดจักจุดจักอันนี้
จุดแปดคำสิบสี่คำ
ตัวใดละปูขึ้นมีสองอัน
อันนี้แปดคำ เนี่ยตัว
ครับผม
ฟังให้แปดคำ
เอาขึ้น
นี่สิบสี่คำ
อืมจุดสองรอบเลยบ่ปูเอา
จุดสองรอบ
เห็นบ่ล่ะท่านผู้ชมอืม
อยากสะท้อน
อืมปูไทยมันสะท้อนแสงไฟพี่น้องก็เลยบ่ค่อยเห็น อ่าห้าศูนย์เก้าก็ตรงกัน
แม่น
อีกตัวหนึ่งตัวใดละปู
มันมาหาหนึ่งเก้านี่แม่นบ่
ห้าหนึ่งเก้าหรือห้าศูนย์เก้า
แต่อันนี้สองตัวนี่ละ
ห้าหนึ่งเก้าตัวเดียวกันตัวนี้ห้าหนึ่งเก้า
เออ มันเข้าอยู่ในนี่
อ่าพี่น้อง ครับ
เมื่อแปดคำ
อืม
จุดสองอันเลยบ่ค่ะปู
มาในเมื่อเมื่อสิบสี่คำเนี่ยมันมาตัว
อืม
หกแปดแปด
อืม
โอ้
เป็นหกแปดแปดป่ะปู
แม่น
อืม เอาหาหนึ่งเก้านี่ตรงกันนะพี่น้องคือจุดหลายอันเถอะปู
มันสงสัยอัน
<laughs> เออ
ตัวแปดคำมันสงสัย
บอแมนว่ามันเข่าไอ้ชุดที่หาหนึ่งเก้าหรอวะ
ก็บ่รู้
เออ
แต่ว่าสงสงสัยก็เลยขอ ขอเอาอันอีกอันหนึ่งเมื่อเมื่อสิบสี่คำนะ
อืม ครับ อืมเอาพี่น้องนะครับ อืมเห็นบ่ชัดท่านผู้ชม
อยากสะท้อนเนาะ
แม่น
หกแปดแปดติปู
แม่น
อืม เอาเลขถูกปูว่าหก
ลองลองลองเบิ่งกันจังซี่ก็ได้ตัว
หกแปดแปด ปูไทยมันเป็นแสงไฟมันก็เลยบ่เห็นบ่ชัด อืม
ได้ค่ะ ขออนุญาต
เดี๋ยวเบาเถาเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อ
โอ้มันมันมันบ่ชัดนะคะปู
อ่า
เออเบิ่งจั่งซี้ก็
แต่แต่แต่เบิ่งเบิ่งเบิ่งอันนั้นมันเป็นหกแปดแปดนะ
ค่ะ บ่ชัดปานใด มันอยากสะท้อนไหมคะปู เพราะว่าเอาโทรศัพท์อันนี้มันจักสะท้อน
ปูใจลงตัวใดละปู
ห้าหนึ่งเก้าติค่ะปู
ปูไหน
เอาเอาเอาอันที่แรกก็ได้ เอา
บ่ที่มันตรงกันนี่แหละปูว่าเป็นหยังนะครับ
เอามือแปดคำนะ เนี่ย ตัวนี้
ครับ
จุดครั้งแรกเลย
อืม
เอาตัวจุดมือแปดคำ
แม่น
ค่ะ
ท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เลขทูบนะครับผม ไอ้ปูจุด ปูปูจุดสองเทือ
จุดสองสิน
อ่า สองสองวันพระท่านผู้ชม
แม่น
นะครับอีกชุดหนึ่งก็ตรงกับชุดที่อ่า
ชุดที่ปล่อยไปแล้ว
ชุดที่ปูให้ตองวดท่านผู้ชมนี่คือชุดหาหนึ่งเก้า
อ่าหาหนึ่งเก้านั่นคือมือมือแปดคำ
อ่า นะครับ ถ้าผู้ใดมักอ่าชุดที่ปูจุดที่แรกก็คือหาหนึ่งเก้าได้อพี่น้องได้อตรงกันกับชุดที่ปูให้ตองวด นะครับอันนี้เป็นชุดสูตรคำนวณปูนะครับ ผู้ใดมักหลักสิบหลักหน่วยนะครับศูนย์แปดเก้า นะครับผู้ใดมีเลขติดเป็นแม่นจับใส่ได้พี่น้องเด้อนะครับศูนย์แปดเก้ามาได้สิบหน่วย อ่าได้ตรงกันกับงวดที่แล้ว นะครับยังไม่หลุดนะครับสูตรนี้ของปูนะครับเลขติดศูนย์หนึ่งห้าเก้ามันบปู
แม่น
วิ่งห้าวิ่งเก้ากับห้า
เก้ากับห้า
เน้น เน้นที่เก้า
เน้นที่เก้า
อ่าสองตัวเน้นคู่ใดก็ปู
เก้าห้าเก้าหนึ่ง
ครับเก้าห้าเก้าหนึ่งตัวเน้นได้พี่น้องเด้อ เน้นหลักเก้าครับเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ นะครับปูย้ำให้โค้งสุดท้ายก็คือหลักเก้า นะครับปูจับให้แปดก็คือแปดห้าแปดหนึ่งแปดเก้าท่านผู้ชม นะครับ แปดศูนย์ปูปูบริจับผู้ใดมักก็จับเอา ตัวกันเก้าเก้ากับศูนย์ศูนย์ สามตัวเน้นคักๆคือศูนย์เก้าหาเลยบอกปู
แม่น
ชุดนี้เลยป่ะครับ
ชุดนี้แหละ
พี่น้องผู้ใดมักสามตัว นะครับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อ นะครับอ่าเป็นแนวทาง เลขคำนวณนะครับความฝันแน่เลขถูกแน่ท่านผู้ชม อ่า งวดที่ผ่านมาก็มาแปดหาเลขถูกปูมาแปดหาเนี่ยงวดที่แล้ว เลขถูกมาแปดห้าตรงๆนะครับ อ่า โอ้ห้าแปดห้าแปดห้า งวดนี้เลขถูกท่านผู้ชมเนี่ย นะครับ
แปดแปด
ตอนเลขแปดข้างใต้พี่เห็นบ่ชัดจะเบิ้ลแปดศูนย์บ่ปู
มันมันก็
ใส่ปู
ว่าเป็นแปดอยู่นะ
อ่า
ว่าเป็นแปดนั่นแหละ
ครับ แปดแปดหกได้พี่น้องได้อะไรจากล่างไปบน นี่
มันเลขแปด
นี่ท่านผู้ชม
หกแปดแปด
หกแปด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 หกนะครับ
อ่า ครับ สามหางเท่านั้นละ
อ่า
ถ้าเปิดกันเนาะ
ไอ้นี่ นี่ อันนี้หาหนึ่งเก้า อ่าหรือเก้าหนึ่งหาก็ตรงกันกับชุดที่ปูไห่หรือเป็นหาศูนย์เก้าก็ตรงกัน
แม่น
ท่านผู้ชมปูจุดสองสินนะครับ
มันสงสัย
แล้วก็ได้จุดไหมที่ปู
นี่จุดใหม่
อันนี้หกแปดแปดเอานะปูได้มักเลขถูกปู นะครับผม แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ
ถ้าเป็นอัน
บ่าวถอดตัดให้กับแปดแปดกับแปดหก
มาถ้าเป็นให้สามตัว ชิ้นแรก
ครับ
ตัวอัน
เอาเลขดับท่านผู้ชม
นี้มาสองตัวจังซี่นี้
เลขดับปู่นนสวรรค์นับดับตามสูตรนะครับผม ดับบนล่างไปกลับเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ หกสองสองหก สองศูนย์ศูนย์สอง สองสามสามสอง หกหนึ่งหนึ่งหก สองเก้าเก้าสอง เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับผม อันนี้เลขดับ นะครับ ถามมากระติดไว้ปูว่า ดับมีโอกาสมาได้แต่ว่ากระดับอยู่ท่านผู้ชมยังไม่หลุด นะครับตั้งแต่ปลายปีจนว่าฮอด จนว่าฮอดนี่ครับผมยังไม่หลุดนะครับเลขดับปู
จนถึงปัจจุบัน
อ่าเอ้าปูอู้เลขหนึ่ง จังไหนน้อบาทนี่ท่านผู้ชมหกหนึ่งคือมักเถบาทนี่
อันไหนนะ
เอาถ้ามักกระติดไว้คือปูว่าถ้ามักกระติดไว้
หกหนึ่งก็ไว้เออก็ติดไว้ เออ
แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
ติดไว้
อันนี้เอา นะครับ ปูเน้นเก้าหากับเก้าหนึ่งนะครับชุดที่ปูให้ตองวด เลขถูกหกแปดแปดนะครับเบ้าเท่ากะเขียนให้แปดแปดหก
เออ
ไล่จากล่างไปบน ตัดให้แปดแปดกับแปดหกท่านผู้ชม นะครับชุดปูเน้นคือเก้าหากับเก้าหนึ่งครับปูเนาะ
แม่น
อ่า เอาหาได้โชคได้มาได้อพี่น้องเด้อ มาคักๆตัวใดละปู
เมื่อใครคือเก้าหานี่
นะครับ
ศูนย์เก้าหานี่แล้ว
ศูนย์เก้าหา
แม่น
ปูมาคักๆคือศูนย์เก้าหา
แม่น
อืมจะได้ให้อีกปูงวดเนี่ย
สิบ่ได้เฮอยู่บ่
<laughs> มาคักเก้าหานี่เลย
เออ
มักลักเก้า
หลักเก้า
อืมอ้าวพี่น้องปูนนสวรรค์
ล้านเปอร์เซ็นต์บ่แม่นพันเปอร์เซ็นต์
โอ
โอ้
้ มั่นใจคักนะปูเนาะ
ฮะ
อ่า ลักเก้าเด้อพี่น้องเด้อเก้าหาเก้าหนึ่งตัวปูเน้น อ่าลักเก้าเก้าศูนย์จะเป็นตัวร่องเนี่ย ตัวกันแปดห้าแปดหนึ่งแปดเก้านับมาตัวกลับมามาตัวเก้าได้
บ่ บ่อยากวิ่งก็รูดเลยก็ได้
<laughs>
บ่เสียเงิน
ตัวกันเก้าเก้า กับศูนย์ศูนย์
แม่น
ท่านผู้ชม เอานะครับผม เลขถูกกันนี้ได้พี่น้องเด้อ แปดแปดหกนะแปดแปดกับแปดหกท่านผู้ชม ถ้ามักถ้าชอบนะพี่น้องนะไปหาหยิบจับ ลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะผมบ่มักบ่ชอบเบิ่งซื้อๆท่านผู้ชม
แม่น
กราบขอบคุณขอบคุณปูนะผมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งสองทุกท่าน นะให้โชคให้มาเด้อพี่น้องเด้อนะพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สาธุค่ะให้ได้โชคได้มานำปู่เด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ